ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่บริเวณหน้าหอใน
อ่าหน้าทอทองสองทอทองสามครับผม
ตอนนี้เราอ่า ตอนนี้เรามาเจอน้องๆเฟชชี่ปีหนึ่ง
อ่า
เราเลยมาสอบถาม น้องๆกัน
สอบถามเออแล้วเรามารู้จักกันดีกว่า
เออสอบถามน้องๆเดี๋ยวเราไปสอบถามน้องๆเฟชชี่ปีหนึ่งกันเลยดีกว่าว่าน้องๆมีความรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์เมื่อสองวันที่ผ่านมา
อ่า อ่า น้องๆครับมาจากคณะอะไรเอ่ย
วิทยาการสารสนเทศค่ะ
อ๋อ
สี่คนเลยมาจากวิทยาการสารสนเทศ
น้องๆน้องๆเตรียมขนข้าวของกลับบ้านแล้วฮะกลัวน้ำท่วมเย็นนี้ดู
ออนไอ้นี่ไอ้นี่ที่แพ็คกระโปรงกระเป๋านี่คือ
เนี่ยเนี่ยจะกลับบ้านแล้ว
เตรียมกลับบ้าน
อพยพเรียบร้อย
อันนี้น้องน้องคนนี้ที่เตรียมเรียบร้อยแล้วขนมกินที่สะพายกระเป้กระเป๋าไว้
รู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่ฝนตกหนักเมื่อคืน
เออเมื่อเมื่อเมื่อสองวันที่ผ่านมา
อ่าจนเกิดเหตุการณ์น้ำท่วม
อ่ะ
มันมิดคอค่ะ
มันมิดคอ
นอนหนักมากค่ะ
โอ้โหนอนหนักมาก
นอนหนัก
หิวหนักมากเลย
โอ้
อยู่
ค่ะ
โหคอ
หนักมาก
เสื้อหนูอับมากค่ะพี่เสื้อหนูอับมากค่ะพี่
สลอเลย รอเลย
เอาละครับต่อมาเราอยู่กับน้องเฟชชี่ปีปีหนึ่ง
อ่าฮะ ปีหนึ่งปีหนึ่งฮะ
ปีหนึ่งคณะอะไรครับเนี่ย
ศึกษาศาสตร์ค่ะ
อ๋อ
สาขาเดี๋ยวอันนี้น้องนี่ต้องบอกว่า
กำลังอพยพฮะ
กำลังเอาเอาผ้าไปไหนครับเนี่ย
เอาไปซักที่บ้าน
เอาไปซัก
อ๋อ ซักที่หอไม่แห้ง
จริงปะเนี่ยเอาไปซักที่บ้าน
ซักที่หอไม่แห้งแน่นอน
ซักโอ้ที่ออกซักแห้งกลับไปซักที่บ้านดีกว่าแห้งแน่นอน
โอ้ โอ้โหเหมือนอพยพเลย
โอ้มาสามคำให้กับเหตุการณ์น้ำน้ำท่วมแล้วก็ฝนตกหนักฟ้าคะนองสองวันที่ผ่านมาขอสามคำครับ
น้ำท่วม เออ อะไรเอ่ย
ผ้าไม่แห้ง
ผ้าไม่แห้งโอเค
ไม่แห้งนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
โอเคครับน้องมาจากคณะอะไรครับเนี่ย
อ๋อ
วิศวกรรมศาสตร์นะครับ
ครับผม
สามคำให้กับเหตุการณ์ฝนตกแล้วก็
อ่าฝนตกเมื่อคืน
น้ำท่วมที่ผ่านมา
อดสุดเกียร์
อดคุณเกียร์
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อเอกครับ
อ๋อชื่อเอกอยู่คณะอะไรครับ
การจัดการและการท่องเที่ยวครับ
อ๋ออยู่การจัดการ ขอสามคำได้ไหมครับกับฝนตกเมื่อคืนฮะ
มันโหดมาก
โอ้โหมันโหดมาก
มันโหดมากเลยครับ
มันโหดมากอ๋อยังไงก็ขอบคุณมากนะ
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับยังอยู่กับเพื่อนๆนิสิตอยู่
อ่าโอเค
อันนี้เดี๋ยวขอถามก่อนแล้วกันว่าอยู่
มามาจากคณะไหนเอ่ย
อ่าคณะอะไร
คณะไหนครับ
วิกีฬาวิทยาเนี่ย
วิทย์กีฬาเนี่ยฮะ
พยาบาลค่ะ
ว้าว
พยาบาลศาสตร์นะครับปีอะไรครับเนี่ยปีอะไร ปีหนึ่งครับปีหนึ่งทั้งคู่เลยใช่ไหมครับ
ปีหนึ่ง ทั้งคู่นั่นมายังไปสวนนั่นมายัง
น้ำท่วมไป
ยัง
อ๋อเหรอยังเหรอโอ้พี่ไปมาแล้วนั้นปลาดุกเท่าเนี้ย
แล้ว ถ้าหิวก็ไปถ้าหิวไม่มีอะไรไปกินก็
จริงๆเออไปตกปลาก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยโอ้โห
เออ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอสักสามคำแล้วกันให้กับ
อ่ะ เอออ่าโอเค
เหตุการณ์สองวันที่ผ่าน น้ำสูงมาก น้ำสูง
น้ำสูงมาก
เท้าเปื่อยเลย
เท้าเปื่อยเลย
เท้าเปื่อยเลยจริงปะเนี่ยโอเคโอเค
เท้าโอเคก็ขอบคุณมากครับ
อ่าขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับอันนี้อยู่กับน้องคณะอะไรเอ่ย
วิทยาศาสตร์
อ๋ออยู่กับน้องวิทยาศาสตร์ฝากสามคำเกี่ยวกับน้ำท่วมดีกว่า
คณะวิทยาศาสตร์ น้ำท่วมในมอฝนตกสองวัน
อ่า อ้าว
พี่ขอสักสามคำ
อ่าขอสักสามคำพอ
กลัวงูค่ะ
กลัวงู แต่ถ้าฝันเห็นงูนี่เนื้อคู่แน่ๆเลย ไม่ต้องกลัวแล้วถ้าฝันเห็นเนี่ยโอเค
เออ
วันนี้ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับบายนะครับ
ขอบคุณมาก
เราก็อยู่เช่นเคยนะฮะอันนี้คณะอะไรเอ่ย
คณะวิทย์ค่ะ
โอ้คณะวิทย์อีกแล้ว
ยาวเลยอยู่เสาร์อาทิตย์เลยใช่ป่ะ
ขากลับขากลับไม่ได้กลับนะ
ทำไม
น้ำท่วมติดกลับไม่รอด
ติดฝน
เออ เอางี้ดีกว่า ขอขอสามคำกับเหตุการณ์น้ำท่วมดีกว่า
เมื่อสองวันที่ผ่านมา
เออ
น้ำล้นท่อ
โอ้
น้ำล้นท่อนะครับโอเคขอบคุณมาก
น้ำล้นท่อ โอเคสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
น้องคณะอะไรครับ
คณะมนุษย์ค่ะ
คณะมนุษยศาสตร์สาขานิเทศหนึ่ง
อ๋อคณะมนุษย์ นิเทศ ได้ยังเนี่ย
ชอบโลจิต
โอ้โห
ชอบโลจิก
โนนี่ส่วนตัวหรือเปล่าเนี่ย
ท่วมทำไม
ท่วมทำไม
โอ้ท่วมทำไม โอ้โห
อันนี้ชอบโลจิกเพราะน้ำมันท่วมหรือว่าเพราะอะไร
พอน้ำท่วมค่ะ
อ๋อน้ำท่วมโอเคแต่ตอนนี้ขอบคุณมากครับไม่ต้องกลัวแล้วน้อง
น้ำท่วมคณะโลจิสขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เอาละฮะ
เราก็อยู่เช่นเคยกับน้องปีหนึ่งนะฮะ
อ่าน้องคณะอะไรครับนี่
คณะอะไรครับ
ภูมิสารสนเทศศาสตร์
ภูมิศาสตร์ โอเค
เป็นเรียนเรื่องเกี่ยวกับภูมิสารสนเทศ
น้องบอกว่าน้อง
แสดงว่าน้องต้องพยากรณ์
เฮ้ย
พยากรณ์อากาศได้เพราะน้องเรียนเรื่องภูมิสารสนเทศ
เออใช่ใช่ใช่คณะนี้ต้องพยากรณ์อากาศ เป็นไง วันนี้ตกหนักแค่ไหน
วันนี้ตกไหม
ตกไหม ไม่ตก เอ้ยจริงว่าถ้าตกนี่ทุกคนต้องมาลุมกระทืบน้องเลยนะตบตบตบ
ฮะ วันนี้ วันนี้ตกไหม
ยังไม่ตก ไม่รู้
อ๋อ
วันนี้ไม่ไม่รู้สามคำแล้วกันครับ
ยังไม่ตก ขอสามคำแล้วกัน เกี่ยวกับน้ำท่วม
เมื่อวาน
อ่า โอเคฮะ
ในมอ
มันเจ๋งมาก
โอ้โหมันเจ็บ
มันจริง
น้ำเขียวมาก
น้ำเขียวมากนี่หรือเปล่า
น้ำเขียวมาก
ใช่
สวนนั่นหรือเปล่าคิดวันนี้อยากให้ฝนตกอีกป่ะ
ก็น้องบอกเขาไม่ตกอ่ะ
เอาเราไม่ตก อ่าโอเค วันนี้พี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
วิทยาการสารสนเทศ
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยนี่กล้องไม่เห็นหน้าเลยเนี่ย
วิทยาการสารสนเทศวิทยา วิทยาการสารสนเทศมาจากคณะอะไรครับนี่
คณะเดียวกัน คณะเดียวกันค่ะ
คณะเดียวกันคณะหมูกรอบ
อ๋อวิท วิทคอม
คณะวิทย์คอม
อ๋อคณะวิทคอม
อร่อยไม่ใช่ค่ะวิทยาการสารสนเทศ
อ๋อต้องเรียกให้ถูกสิคุณ
วิทยาการสาร
ใช่เรียนไม่ถูกไม่ไม่ตอบ
เอ
อ่า
อเรียกไม่ถูกไม่ตอบ
อันนี้กำลังจะไปไหนนี่กำลังจะไปไหน
ไป แหลมทอง
ไปแหลมทอง
เฮ้ยไปไปแหลมทองอีกแล้วไปดูหนังเปล่าเดอะเมสรันเนอร์อะไรเนี่ย
ไม่
ใช่
ไม่ไม่ไม่หรอ
ไปซื้อของ
ไปหากับข้าว
เฮ้ยตุนของหรือเปล่า
แน่นอนนะ
อ่ะเดี๋ยวพี่รันรวบเลยแล้วกันขอสามคำให้กับเหตุการณ์เมื่อคืนเมื่อสองวันที่ผ่านมา
โอ้โหน้ำท่วม เมื่อคืนเมื่อคืนที่เกิดน้ำท่วมหน้าหอเราอ่ะท่วมมะเนี่ยตอนนี้ท่วมป่ะ
เออ ถึงหอไหมถึงชั้นสองไหมไม่ถึง
ไม่ถึง
โอ้โห
ไม่ขนาดนั้น ถ้าถึงขนาดนั้นกูว่าออกข่าว
ไม่ถึงแล้ว
ถอยเลยย้อนมาดีกว่า
อ่ะขอสามคำครับ
ขอสามครับ
หิวข้าวมากอ่ะ
หิวข้าวมากโอ้โหประชดประชด
หิวข้าวมาก
ไปกินข้าวไม่ได้
ประชดพี่หรือประชดฝน
นี่นี่ตัวเองยังกินไม่พออีกเลยเนี่ย
มาม่าหมดอ่ะ
โอ้มาม่าหมดนี่กำลังจะไปแหลมกำลังจะไปแหลม
มาม่ามาหมดมาม่าหมดจบเลย เมื่อคืนนอนลูบท้องทั้งคืนเลย
โอเคโอเคโอเคไม่กวนละโอเคมาครับครับ
โอเคพี่ขอบคุณมากครับ อย่ากลัวกล้องนะกลัว
สวัสดีอีกครั้งนะฮะสวัสดีเราก็อยู่กับน้องๆเช่นเคย
อันนี้คณะอะไรครับ
คณะอะไรครับ
โลจิสติกค่ะ
เฮ้ย
สาม
คณะสาธารณสุขเป็นไงโลจิสได้เรียนไหมครับตอนนี้
อ๋อ โลจิสที่ คณะคณะเราเด่นดังเป็นไงคณะปิดกี่วันเนี่ย
อีกกี่วัน
มอสั่งปิด
สองวันละ
สองวันแล้วเหรอ
สองวันแล้วนะครับ
แล้ววันนี้ก็เป็นสาม
โอ้
รวมวันนี้ก็เป็นหยุดยาวเลยครับพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์อีกหยุดยาว
พี่ว่าประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ไม่ต้องเรียนคณะนี้คณะนี้เขาบอกว่าเด่นเรื่องทางทะเล
ไม่ต้องเรียน อืม
คณะนี้ทุ่มทุน
ได้เล่นยังสไลเดอร์หน้าคณะ
อะไรเนี่ย
ยังเลยค่ะ ยังไม่ไปลองเลย
รอโอ้โหตลาดน้ำไปเที่ยวด้วยนะ
คณะนี้ทุ่มทุนสร้างแบบจำลองที่คณะเลย
เอาสาธารณสุขดีกว่าสาธารณสุขท่วมเปล่า
ท่วมนิดเดียว
ท่วมนิดเดียว
อ๋ออันนี้อยู่บนที่สูง
หยุดวันนี้ก็วันนี้หยุด
ใช่
เออหยุด
แล้วหยุดหยุดวันนี้หยุดทำอะไรบ้างครับวันนี้หยุด
ก็
อย่าบอกนะเพิ่งตื่น
ใช่
นอนเพลินเลยเมื่อคืนฝนตกไง
เป็นไงเหตุการณ์วันนี้สองวันที่ผ่านมาประทับใจไหมครับ
ชอบสนุก
โอ้โหแปลกใหม่ใช่ไหมไม่เคยเห็น
อันนี้การรักร่วมเลย
ขอน้องสามคำแล้วกันอ่าแยกแยก
อ่า
สนุกมาก มันใหญ่มากอะ
โอ้โห
มันใหญ่มากครับ
มันใหญ่มาก
อะไรโอเคครับ
อะไรใหญ่อะไรใหญ่
ฝนน่ะอ๋อฝนตกใหญ่มากเลยอันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
อ๋อฝนใหญ่ แหม โอเคขอบคุณมากครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับเราเข้ามาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะครับ
ครับ ถูกต้องนะฮะ
เราจะทิ้งท้ายไปด้วยภาพ
บรรยากาศ
ภาพบรรยากาศ
ถูกครับ
อ่าน้ำท่วมอันน้อยนิดแค่เกือบถึงเข่า
โอ้โหไม่น้อยแล้วนะครับเฮ้ยมาดูมาดูไอ้แค่
อะไร มาดูมา
ไอ้แค่ มาดู
เอาละครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนหนีแล้วไปไหวแล้วไปแล้วขอลาไปก่อนครับไปแล้วครับ
ไปเลย มาแล้วครับแล้วครับ